วัสดีกันด้วยนะวันนี้ก็อยู่กับเกมนี้เหมือนเดิมนะ ก็ใครที่เพิ่งดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วย ผมขอแค่กดไลค์ต่อหนึ่งคนนะ <laughs> ก็วันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงเรื่องคอมเมนต์ของผมต่างๆนะ ผมก็ไม่ค่อยมีเวลามาตอบคอมเมนต์ด้วยแหละ เพราะว่า <laughs> ผมทำงานหลักด้วยไง ผมก็เลยไม่ค่อยมีเวลาอัดคลิปให้หลายๆคนได้รู้ ก็ผมก็ไม่ค่อยเล่น เล่น เล่นเก่งประมาณหนึ่งอะ ยังไม่เล่นเก่งอย่างที่หลายคนรู้หรอก ผมแค่แค่สายฟรีนิดนึง เติมแค่บาง บางอันเอง แล้วก็เล่น เดี๋ยวนี้ก็เล่นตามมีตามเกิดละ <laughs> เข้าเกมมาปุ๊บก็อันนี้ด้วย สร้างทหารก็ออกเลย ก็ทำกิจกรรมต่างๆของช่วงเวลานั้น <coughs> อย่างกิจกรรมศึกดวลดาบเนี่ย ผมก็ไม่ค่อยมีเวลานะ เพราะว่าคิวผมเนี่ยมันก็อยู่ อยู่โซนยุโรปกันนะ ก็เลยหา หาผลโหวตในกิลก็ <laughs> ยากหน่อย เขาก็เลยประมาณช่วงดึกๆอ่ะ คงไม่ดึกสำหรับเขาแล้ว แต่ดึกสำหรับโซนผมนั่นแหละ เพราะว่าผมอยู่ไทยก็อาจ อาจจะประมาณ สี่ห้าทุ่มประมาณเนี้ย หรือบางทีก็ <laughs> ตีสองตีสามมีนะ ผมไม่ค่อยได้เล่นเลย ถ้ามันดึกเกินนะ ผม ผม ผมตัดไปเลย เพราะมันกระทบกับงาน งานหลักผม ส่วนใครที่อยากรู้ทริคต่างๆนะ ก็ผมแนะนำกลุ่ม Kingshot Thailand นะ ก็อาจจะมีพี่ๆหลายคนเนี่ยมาตอบคอมเมนต์ของเรา แล้วก็ให้ความรู้ของเรากับเรานะ ก็จะมีทริคต่างๆ อย่างกิจกรรมไวกิ้งที่ผ่านมาเนี่ย ก็จะมีการแบบให้ส่งทหารยังไง เช่นไอการส่งทหารให้ ให้คนอื่นในช่วงไวกิ้งนะ คือก็ขอแลกไปเลย ส่งแค่พวกไอทหารโล่ ทหารดาบกับทหารม้าพอนะ เพราะว่าไอพวกนี้คือเราไปหาแต้มจากไอช่วยบ้านคนอื่นนะ ส่วนธนูนะให้เฝ้าบ้านไปเลย อย่างที่ผ่านมาไหนเนี่ย <coughs> เนี่ย อุ้ย ไปไหนแล้วเนี่ย นี่ ผมก็ส่งคนไปเฝ้าบ้านหลายที่อยู่นะ อย่างถ้าเราอยู่บ้านเราเนี่ย เรา เราก็ได้แต้มเยอะอยู่แล้วแหละ ประมาณ สี่ห้าหมื่นแหละ ส่วนแต้มที่เราไปช่วยบ้านคนอื่นก็แล้วแต่เราที่เราส่งทหารไป ประมาณนี้นะ ก็ใครที่อยากรู้อะไรจริงๆก็ทักมา เอ้ย ทักถามในกลุ่มได้เลยนะ เพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลา แล้วก็ผมก็ไม่ค่อย ไม่ ไม่ได้เก่งอย่างที่หลายๆคนคิด ผมแค่เล่นนานเฉยๆ เล่นตามมีตามเกิดเฉยๆนะ ก็โปรดเข้าใจผมด้วย ก็ผมก็เข้าใจทุกคนด้วยนะ ก็บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า จะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามด้วย บ๊ายบาย